Good morning, how are you จ๊ะ What's your name? Where you come from? Amazing Thailand นะจ๊ะ Would you like to come with me? เราไม่กลัวฝรั่ง เราไม่กลัวฝรั่ง เราไม่กลัวฝรั่งไปกับทัวร์ไม่กลัวฝรั่ง Let's go.
และแล้วไกด์เด็กทั้ง 4 ก็ปิดภารกิจทัวร์ทริปแรกกับลูกทัวร์ชาวยุโรปได้เป็นที่น่าพอใจหัวหน้าทัวร์อย่างพี่บ๊อบและครูเลดี้เก๋ๆครับทั้งน้องแป้งพี่สาวหน้าหมวยที่พึ่งหลักของทีมไกด์เด็กตัวแทนจากภาคกลางลุงเข้มใจดีสไตล์น้องฮาร์ทตัวแทนจากภาคใต้ที่มีสีผิวใกล้เคียงกับสาวเหนือสุดฮาอย่างน้องตุลและน้องเล็กสุดในทีมตัวแทนจากภาคอีสานที่พัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเป็นลำดับน้องเปรมและทริปนี้ไกด์เด็กทั้ง 4 จะต้องเริ่มทริปทัวร์กับลูกทัวร์กรุ๊ปใหม่ที่ไม่รู้จะมาจากชาติใดบ้างและโจทย์ภารกิจที่ได้รับจะยากง่ายอย่างไรไปตามลุ้นเอาใจช่วยกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับพาน้องมาจัดทัวร์จัดทริปที่นี่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับเพื่อนๆของเรานะกรุ๊ปนี้คือเรียกว่าเป็นกรุ๊ปเพื่อนอินเตอร์
Welcome,
welcome, welcome.
Welcome, hello.
Hi, hi. โอ้โห Hi.
Hello.
เจอหน้ากันครั้งแรกแบบสะดุดพูดจริงๆสะดุดอะแล้วแบบหล่อไม่รู้มองมุมไหนหล่อแล้วก็เลยเดินหันไปตูนหล่อมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบมองแล้วแบบกรีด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 หนูก็แบบเฮ้ยสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
ว้าวว้าวว้าวโอ้โห
ก็เวลาเจอฝรั่งอินเตอร์สูงๆอ่ะผมก็ทำตัวไม่ถูกไม่เคยเจอสูงขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็พยายามคุยกับเขากลายเป็นว่าเขาสนิทกับเรามากเลยเขาก็ไม่ดูถูกเราที่เราเตี้ยกว่าเขา <laughs> Sorry, how tall are you?
I'm 198.
โอ้ Two times than me.
Could you speak Thai or not?
นิดหน่อยนิดหน่อย
เป็นคำ basic มากนิดหน่อยแต่มาจำได้ไหมคราวที่แล้ว นิดหน่อยเป็นไง
เป็นพรวน
แต่ว่าครั้งแรกที่เจออะแบบไม่กล้าคุยเพราะว่าเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ มันเหมือนมีอะไรกั้นอยู่มันทำให้ไม่กล้าคุยเพราะเขาก็ดูโตแบบมีโลกของเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับแล้วเมื่อเรามาล่องแก่งที่เขื่อนขุนด่านปราการชลก็ต้องมีคนแนะนำนะฮะและผู้แนะนำของเราก็คือคุณบีชครับเชิญครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้คุณบีชเป็นภาษาไทยแล้วให้น้องๆ
แปลค่ะ
ให้หน้าที่นี้สองคนคือน้องฮาร์ทกับน้องตุล ส่วนน้องเปรมกับน้องแป้ง หน้าที่ของเราหลังจากที่ล่องแก่งเสร็จเรียบร้อยต้องไปเตรียมอาหารให้กิน และเดี๋ยวหน้าที่การแนะนำอาหารการกินต้องเป็นของเรานะ เอาบอกเพื่อนๆก่อนบอกเพื่อนๆ
Okay, everyone, I have to prepare your lunch, so I have to go now.
Okay.
ผมต้องเตรียมอาหารอีสานกับพี่แป้ง ไปรอเตรียมไว้ ก็เตรียมข้อมูลว่ามีอะไรมั่ง เราจะกินกับอะไรน้ำจิ้มอันนี้เรากินคู่กับอะไรดี วิธีการทำเครื่องปรุง
เราสองคนไม่อยู่นะ
ไม่อยู่
เราจะไปอยู่ตรงนู้น เราจะให้หน้าที่นี้เป็นของน้องไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องช่วยตลอดเวลาไง
ใช่ไม่ได้
ให้เขาไปตายเอาดาบหน้า
ค่ะ
กล้าไม่กล้า
กล้าไม่กล้า
โอเคทำมั่นใจ เชิญครับไปเลยครับเชิญฮะ
Okay, his name is Beat. Beat.
Heartbeat.
ครับวิธีล่องแก่งนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตรงนี้ก็มีชูชีพ
Okay, I will talk about equipment. Okay.
This is a life jacket.
แล้วก็จะมีหมวกกันน็อกคือ
And helmet.
แล้วคือวิธีการล่องแก่งมีข้อห้าม คือต้องรับฟังสตาฟเรือ
Okay. You have to listen to the staff that be in your yeah boat.
แล้วก็ข้อห้ามอีกข้อหนึ่งคือเวลาล่องแก่งจะห้ามเอาขาออกนอกจากเรือออกนอกเรือ ให้นั่งเอาขาอยู่ในเรือตลอดเวลา
And do not bring your leg outside the boat.
Okay.
Okay.
Dangerous. The next step, we will separate the group into two groups. Who wants to come with me? Yes,
Team one.
Team one. Who wants
With พี่ Heart. Yeah. So you guys with me. Okay.
และแล้วทั้งน้องฮาร์ทและน้องตุลก็แบ่งทีมลูกทัวร์ได้ลงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเรียกน้ำย่อยต้อนรับลูกทัวร์แก๊งเพื่อนอินเตอร์ ด้วยการล่องแก่ง โดยจุดหมายการล่องแก่งครั้งนี้อยู่ที่แก่งเทียมและแก่งสามชั้น ซึ่งมีระยะทางทั้งหมด 7 กิโลเมตร ในการ adventure ครั้งนี้ล่ะครับ และล่องแก่งในภาษาอังกฤษก็คือ water rafting
ไปของพายเดินหน้าเลยครับ
ไปล่องแก่งก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็เหมือนไม่เคยทำมาก่อน มันก็เลยทำให้เขาตื่นเต้นเนี่ยแล้วก็เลยสนุกไปด้วย
Yeah? Okay.
ตอนไปล่องแก่งนะครับก็เราแบ่งกันเป็น2ทีมก็รู้สึกประทับใจคือประทับใจอเล็กซ์คืออเล็กซ์เนี่ยเขาเป็นคนกล้าคือเขาจะขึ้นตลอดเวลาเลยเขาก็เอาแบบ row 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 แล้วก็รู้สึกสนุกดี
Let's go!
This is the last water from the Nang Rong waterfall. If you finish here. ก็พอเริ่มทำกิจกรรมเริ่มได้คุยกัน มันก็ทำให้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะแบบจริงๆทุกคนมันมีแต่ละ moment ที่ต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ มันแล้วแต่ว่าเราจะได้คุยกันตอนไหนมากกว่า
เวลาพายเราจะพายเดินหน้าอย่างเดียว เราจะไม่มีการคัดเรือ
Okay, when you row, don't stop. If you want to stop, put the paddle on boat. Okay.
ข้างหน้านี้จะเป็นแก่งเทียม
What is this?
Over there is a แก่งเทียม
เป็นแก่ง
That I'm told you.
I'm scared.
Yeah.
Yeah. Are you making a video?
I can do everything here.
<laughs> Push forward, push forward. A little.
หน้าอะไรเลยไปไกลละ
Oh my god.
เฮ้ยคือแบบมันจะโคลงเคลงมากเลย มันกลัว
ไปเดินหน้าแล้วไปเลย
โอเค row. Oh my god. Okay, row, row, row. Do not forget to row.
ไปเดินหน้าเลยไป
Yeah, really.
Really?
Whoa! <laughs> If the boat turns like that, just push forward.
Still alive.
Still alive.
Row, row.
It's sinking! Oh! Push forward, push forward. We turn around. Okay. Now push back, push back, push back.
นี่ข้างหน้าครับ เห็นเรือไหม เรือเห็นอันนั้นเขาฝึกซ้อมกันอยู่
Oh, over there is canoe. Oh, yeah. Oh, he's practicing. Okay.
Here.
เรือเราลองตัวเรือ
Oh yeah. Oh.
อ้าวลูกทัวร์น้องฮาร์ททำอะไรครับเนี่ย ออกไปนอกเรือแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันอันตรายนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dangerous
Okay, everybody. So this time we will surfing. We call surfing boat. And okay, hey guys, let's go. Are you ready?
Are you ready? Yeah.
Have you enjoy.
Have you to enjoy it. Good luck. Bye bye.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยลูกทัวร์ของเราทั้งหมดนะคะ ไปเซิร์ฟเรียบร้อยค่ะ ส่วนเราสองคนมีภารกิจเล็กน้อยนะคะที่ต้องอยู่บนฝั่งรอ
มีคนว่ายน้ำไม่เป็นคน
โธ่ที่แท้ก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะเองน้องตุลถึงได้ออกมาทำหน้าที่เป็นนักข่าวคอยรายงานความเคลื่อนไหวของลูกทัวร์ที่กำลังเล่นเซิร์ฟบนเรือยางกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งนักข่าวภาคสนามในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า news reporter นั่นเองครับ
ค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังเซิร์ฟกันอยู่นะคะ เราไปติดตามดูกันเลยค่ะ
ก็เขาชื่ออัเทยูครับ ก็รู้สึกตอนแรกคือชื่อเขาเนี่ยจะเรียกยากมากเลยคือมันจะติดติดลิ้นแบบอัเทยูอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นกีตาร์คือฮาร์ทเป็นคนชอบเล่นกีตาร์เหมือนกัน คือเคยเล่นดนตรี เห็นเขาแล้วแบบอุ้ยไอดอลเลยอะคนเนี้ยมันเป็นเอ้ยคุยกันได้อะแล้วก็เลยเข้าไปทักเขาแบบก็คุยกับเขาถูกคอคือแบบเหมือนกับคอนักดนตรีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เทรยูก็เป็นคนเงียบๆ แต่เวลาคุยจริงๆอ่ะเขาจะคุยสนุกมาก แล้วก็จะมีแซวเล่นคล้ายๆเด็กนิดนึง ก็สนิท แต่เขาหน้าคุ้นๆมากเลย ผมคุ้นๆเขาใน YouTube แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละครับ หลังจากไปล่องแก่งกันมานะครับโหตัวเปียกปอนกันเลยนะ สนุกสนาน happy fun have fun
Yeah, cool.
แล้วตอนนี้ก็คืออาหารกลางวันครับคุณเก๋
ใช่แล้วค่ะ lunch time นะคะก็ขอ enjoy your meal ทุกคนนะคะ พี่บอกคะรู้ป่ะคะวิคนไทยอะบอกว่านี่นะ ฉันหิวมากเลยอะเหมือนกินกระบือได้ทั้งตัวเลยแต่ว่าฝรั่ง
อ๋อ บ้านเราบอกโอ้โหถ้าหิวมากโอ้โหกินควายได้ทั้งตัวเลย
ใช่แต่ทราบไหมคะว่าพี่บ๊อบว่าฝรั่งเนี่ยเขาเปรียบเทียบกับสัตว์คำว่าอะไร
ก็ต้องเป็น I can eat all buffalo
โอ้โหไม่ได้ค่ะ
แล้วไงฮะเขาพูดว่าไงฮะ
เรียกว่า I could eat a horse I could eat a horse นั่นเองค่ะ
โอ้แปลว่าหิวมาก
หิวมาก I'm very hungry นั่นเองค่ะ
และตอนนี้จะ angry แล้วเนี่ยมัวแต่พูดอย่างเงี้ย I'm so angry because I'm very hungry เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้เมนูครับมา
I just trying to realize what he said.
What he said? อ๋อ
Again.
Turmeric. Turmeric.
What is this?
A kind of herb. Thai herb.
Oh, okay.
Okay.
Nice.
It's help balance about gas in the stomach.
อ๋อ
Okay.
Okay, and this dish is a grilled fish with salt. Yeah, you can see salt here, and it's very delicious.
Oh, I'm sure it is.
This is our pork salad. Thai pork salad.
Pork salad. And it's spicy, I guess.
A little bit, a little bit.
Yes, of course.
A little bit, a lot of
Yeah, you can.
พริกขนาดนี้บอก a little bit โอ้โห อ๋อ He said a little bit for Thai people.
It's very spicy. When foreigner asks a little bit spicy, they always put it's too much for foreigner. A little bit foreigner is
Alright. เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า it's spicy.
Spicy.
And here is, I don't know, this is somtam.
You know ส้มตำ
You guys know that?
Oh, everyone knows ส้มตำ
<laughs> But this is a preserved egg. It's very
Salt.
Salt.
อ่าฮะ
But I suggest you to try this.
And you like it?
Yeah, of course.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy.
Yeah.
And this is a grilled pork.
Grilled pork.
Grilled pork.
Yeah.
But it's signatures of Northeast people. Yeah, you can try this.
Okay, thank you.
Anyone want to know how to mix, how to cook?
Yeah, what is the sauce is about?
Yeah.
Yeah. Variety of this.
Yes, what is for fish, what is for meat?
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม dressing.
This is for grilled chicken. Like
Yeah, this one.
This one.
How do we call?
This one.
แจ่ว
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 And what is inside?
Of course, chili.
Chili.
Oh,
Almost.
It's spicy.
Chili.
I can see it.
Fish sauce.
Fish sauce.
Lime sauce.
Fish sauce and chili. Okay.
And
Lime juice.
Lime juice a little bit.
Okay.
Yeah.
Tamarind.
This one.
พี่อะไรพี่ผม
อันนี้แหละฮะ
Fish.
อ้าวอันนี้คืออะไร
อันนี้อะไร
อันนี้เป็น
ทะเล
seafood.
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 How they make it?
โอ้โห รู้ไหมทำยังไงน้ำจิ้มซีฟู้ด
You got the chili and the garlic. Then you pound it.
Okay.
And then you put lime and fish sauce. Yeah. So
แล้วก็น้ำตาลน้ำตาล
a little bit of sugar.
อ่า
Yeah.
Tasty.
And this one is a tamarind. Tamarind.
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 Yeah, tamarind sauce.
Kind of sour.
And this one, somtam. Do you know how to cook somtam?
Yeah, we saw on the street like
Oh.
อ่า
Okay, first one you have to pound the chili with the garlic. Okay, then you put tomatoes, slice put tomatoes,
อ่าฮะ
and some of a long bean. You can see long bean.
Oh, okay, yeah.
A cowpea.
Tasty one.
มันคืออะไรนะครับ
Cowpea.
I don't.
Cowpea.
Okay, then you put papaya and also if you want carrot.
And then you put a little bit of fish sauce, of palm sugar. Do you know palm sugar?
Oh yeah.
The sugar, and their preserved egg.
Yeah.
The last one because it have to be not too much power.
<laughs> Destroy.
Destroy. Yeah.
Okay.
And it's very delicious. It's my favorite one.
Okay.
Any questions? มีคำถามไหมครับ
I think we need to start to try it all. And
Okay.
barbecue you eat with this sauce.
Barbecue. Oh, this one.
กินกับซอสอันไหนครับ
Mostly we eat
Anyone.
With anyone ใช้กับคนนะครับน้องเปรม ถ้าจะบอกว่าน้ำจิ้มใช้ทานได้กับทุกอย่าง ต้องใช้คำว่า with anything นะครับ
ไม่ใช่
ทุกคนเลย
Anything.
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 It's up to you.
Anything will do.
But for me, I'm
Prefer แจ่ว
with
You know?
sauce. I just eat. Yeah.
So guys, let's try it.
Okay.
เดี๋ยวตอนเนี้ยหิวแล้วหิวแล้ว
แล้ว
โอ้โห ช่างเป็นลูกทัวร์ที่ช่างซักช่างสงสัยซะเหลือเกินคุณผู้ชมครับ แต่ถามมาไกด์เด็กของเราก็ตอบกลับรับมือได้ทุกคำถามอย่างสบาย อย่างนี้ภาษาอังกฤษต้องเรียกว่า handle it well มีความหมายว่ารับมือได้เป็นอย่างดีล่ะครับ
Okay, I'll try.
เขาไม่รู้ว่าน้ำจิ้มแจ่วคืออะไร ผมก็ต้องอธิบายเขา เขาบอกว่ามันเผ็ดใช่ไหมผมบอก มันก็ไม่เผ็ดนี่ ผมลองกินผมไม่เผ็ดไง แต่เขากินปุ๊บเขากินน้ำตามใหญ่เลย
Yeah, I can. Taste it.
Oh my god.
จริงหรือเปล่า
ใช่
Weather.
No.
We actually have four seasons, four different seasons. First, it's winter when it's cold and no leaves on the trees, nothing, and it's snow coming, like in a lot of snow, and we have celebration.
Sorry, Mr. Atreyu.
สังเกตว่าน้องเปรมจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า sorry นะครับ ถ้าจะให้ถูกควรใช้คำว่า excuse me จะดีกว่านะน้องเปรม
In your country, they use English is the main language or not?
It's the main language.
Oh.
Everybody speaks English there.
Oh, so you are very speak very clearly.
Sure.
Very good. How can I train to speak clearly like you?
Just talk to him.
Do you use English language for main language?
No, we don't speak English there.
No one. Like very, very less.
ไม่มีใครพูดเลย
I mean, not everybody. Like, if someone wanna learn it, someone speak, but like all of people, they just like don't care about English, <laughs> so they speak Russian there, the main language only.
So why you are speak very good in English?
I don't know.
Because you talk to me.
Yeah, he's my neighbor actually. Yeah.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆของเรานะฮะได้สนทนาพูดคุยเหมือนกับเพื่อนกับเพื่อนนะฮะแต่ว่านี่คือแก๊งเพื่อนอินเตอร์นะฮะเวลาสนทนากันก็มีการสอบถามรายละเอียดของประเทศเขาประเทศเราเป็นยังไง
ใช่เป็นยังไงค่ะนะคะ
ครับ
You have someone special?
สรุปแล้วน้องตุลจะถามแก๊งเพื่อนอินเตอร์ว่าอะไรกันล่ะครับเนี่ย สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อนะครับ ช่วง Wrap Up
ข้อดีของหนูเนี่ยโอ้โหมีมากมาย เพราะว่า skill ทางด้านภาษาอังกฤษเนี่ยหนูดีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น grammar การพูดได้ทันทีทันใดหนูสังเกตไหมลูกนะแต่บางทีเนี่ยการที่หนูพูดเร็วเกินไปทำให้บางทีเนี่ยหนูอาจจะเกิดการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีเนี่ยหนูรู้แต่ว่าด้วยความที่กระบวนการทำความคิดเนี่ยมันอาจจะแบบเฮ้ยอุ้ยโทแบบเร็วไปอะไรเงี้ย
You got the chili and the garlic. Then you pound it. Then you put tomatoes.
แต่สรุปโดยรวมนะหนูเป็นคนที่มี skill ที่ดีนะเพิ่มเติมอีกนิดเดียวคือพูดให้เสียงดังขึ้น เพราะการ project เสียงเนี่ยทำให้หนูเกิดความมั่นใจนะและกล้าที่จะพูดอยู่แล้ว โอเคนะลูกนะ
อย่างไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เขาก็แบบว่าอะไรอะ
เรียนภาษาอังกฤษแทนคิดว่าที่แทนพูดได้ในระดับหนึ่งแทนเรียนมาจากซีรีส์ของอเมริกา เราก็จำได้แล้วนี่ ลองพูดหน่อยละกันเข้ามาอีกก็ถึง
มองให้กว้างอะค่ะ คือมันไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็มันถ้าเราพูดได้มันก็เป็นอย่างดีของตัวเราด้วยแหละ ถ้าเราไปต่างประเทศใช่ไหมเราสนทนาได้ก็โอเค
แต่ที่จริงหนูคิดว่ามันสำคัญมาตั้งนานแล้ว ก่อนที่อาเซียนจะเข้ามาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย สมมติสัมภาษณ์งานใช่ไหม มันก็ต้องมีถ้าใครพูดภาษาอังกฤษได้ พิจารณาเป็นพิเศษ ถ้าเกิดว่าได้ไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ต้องใช้อะค่ะพี่ มันชีวิตหนึ่งเราคงไม่ได้อยู่เมืองไทยตลอดไปหรอก